เด็กหญิงเกิดมาพร้อมดวงอาภัพแต่กลับกินเก่งจนน่าตกใจ มื้อเดียวกินบะหมี่เป็นร้อยชาม จนกินของในสำนักหมดเกลี้ยง แม้แต่องค์ปู่ครูก็เต็มไปด้วยใยแมงมุม อาจารย์กลัวอดตาย จึงรีบไล่ให้เธอลงเขาไปหาเงิน เธอเพิ่งลงเขาได้ไม่นาน ก็ช่วยคุณยายที่เป็นลมในรถไว้ หยิบยาจากถุงออกมาให้ แต่บอดี้การ์ดกลับสงสัย ไม่คิดว่าเพียงป้อนยา คุณยายก็ฟื้นได้ทันที ด้วยความซาบซึ้งจึงสั่งให้ตาหาตัวเธอทั้งเมือง ตอนค่ำจึงเจอเธอที่ริมถนน พอรู้ว่าเธอเกิดมาขาดทรัพย์และมีดวงลำบาก คุณยายจึงรับเธอเป็นหลานทันที แท้จริงแล้วคุณยายคือมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก สิ่งที่มีมากที่สุดก็คือเงิน เด็กหญิงถูกพากลับคฤหาสน์มีของกินของใช้ไม่ขาด แต่กลับสังเกตว่าคุณพ่อรูปหล่อไม่ยอมลุกเดิน พอสอบถามจึงรู้ว่าขาไม่ได้พิการแต่ถูกพลังอัปมงคลรัดอยู่ เธอบอกว่าเธอมองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น แต่ประธานหนุ่มไม่เชื่อคิดว่าเธองมงาย เขาพาเธอไปประชุมที่บริษัท ทันทีที่เด็กหญิงก้าวเข้าไป ก็รู้สึกถึงพลังอัปมงคลปกคลุมทั้งตึก เธอเริ่มค้นหาต้นตอทันที เริ่มจากเจอกระดาษยันสองแผ่นที่ซ่อนในขอบประตู แต่เธอรู้ว่ายังไม่ใช่แค่นั้น สุดท้ายเธอเจอศูนย์กลางของค่ายแปดทิศ ซึ่งเป็นจุดเดียวที่มีพลังดีเล็ดลอดออกมา เธอจึงลงมือทำลายเวทมนต์ กลายเป็นว่าเป็นฝีมือของลูกพี่ลูกน้องประธาน ที่ไปว่าจ้างหมอผีมาทำพิธี เพื่อแย่งชิงโชคลาภจากประธาน เมื่อค่ายแตกแผนการถูกเปิดโปง แต่เด็กหญิงก็ต้องเสียพลังเวทไปเป็นจำนวนมาก